โอเคครับผมพบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว monster 2 กับ 3 ดาวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ช่วงแรกเอ้ยแบบเปิด100ใบได้แต่ 4 ดาวตัวไม่ดีไม่รู้ทำยังไงครับ บอกเลยว่า 3 ดาวช่วยคุณได้นะครับผม แล้วก็ ตัว 3 ดาวบางตัวนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าว่า monster 3 ดาวกับ 2 ดาวตัวไหนที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ จริงๆใช้ได้ยันจบเลยนะครับผมก็คือใช้ได้เรื่อยๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอไล่บอกเลยแล้วกันว่าตัวไหนบ้างที่ควรนำมาใช้นะครับ มาธาตุไฟนะครับผมธาตุไฟที่ตัวนำมาใช้ตัวแรกคือหมาในครับ ตัวนี้ เฮลฮาวครับผมบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นจนจบสามารถนำมาใช้ได้นะครับ แล้วทุกบางคนยังใช้กันอยู่เลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยพอ fill แล้วครับท่า3ของเขาอ่ะท่า2ของเขาอ่ะจะเป็นการเพิ่ม buff พลังโจมตีกับ crit damage ด้วยนะครับผมว่าดีมากจริงๆตัวนี้ แต่เพิ่มทั้งหมด3 turn ด้วยนะ เพราะว่าแบบ จะเป็นหัว lead speed ก็ได้นะครับ ก็คือเพิ่ม buff ให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนโจมตีนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันช่วยได้ช่วงแรกๆอัดไปเลยครับ crit ATK หรือไม่ก็ถ้ามี rune นิดนึง แนะนำให้ใส่เป็น rune ดูดเลือด เพราะว่า มันด้วยตัวที่ว่าตัวเนี้ยตัวมันบางนะครับ ก็อาจจะแบบ ยืนไม่ได้ค่อยได้นานนะ ตัวต่อไปนะครับฮาปูนะครับผมพอฮาปู awake แล้วนะครับ พอได้ท่า3มาเนี่ยท่า3มันจะเป็นคล้ายๆตัว ห้ามฮิวไม่ใช่ห้ามฮิวดิเฮ้ยห้ามฮิวท่า2เพิ่ม HP ให้กับพวก 25% นะครับ แล้วก็เพิ่ม buff ดาบให้3 turn ด้วยถือว่าได้เยอะนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยช่วงแรกๆก็คือใช้ตัวนี้เป็นตัว buff ดาบได้ดีนะครับ เป็นตัวสาย support ดีเลย พอท่า2นะครับ จะเป็นการห้ามฮิว2 turn ด้วย แล้วก็ท่า1เป็นตัวดาบหักด้วย คือแต่ละ turn ก็เนี่ย2 3นะครับ2 3 2 3สลับกันได้ดีมากนะครับ แล้วก็เอาไปลงดันเนโคด้วยเพราะตัวนี้ผมก็ใช้ตัวฮาปูตัวนี้ลงดันเนโคเลยนะ มาตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือ2ดาวของธาตุไฟนะครับน่าจะมีแค่นี้นะครับ ที่ผม ดูแบบมันใช้งานได้นะ ส่วนมาตัว3ดาวนะครับ ตัวแรกเลยครับนี่ครับของอินุกามิ สายโหดนะครับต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 บนะครับผมเพราะว่าท่า1นะ จะเป็นการโจมตีและมีโอกาสเกาะแตก2 turn ด้วยนะครับผมส่วนท่า2ตัวนี้นะครับ จะเป็นการเรียกพรรคพวก1ตัวมาโจมตีพร้อมกับเรานะครับ ก็ดีเหมือนกัน และยิ่งอัพขั้นเป็นธาตุภาพ3แล้วนะครับ เรียกแม่งมา2ตัวเลย <laughs> โอ้โห คือแบบ ไอ้พวกนี้มันหมาหมู่เขาเรียกหมาหมู่ของแท้ครับผม โอ้ยแต่มันเท่มากเลยอะ ผมและท่า3มันเป็นท่า passive ตัวสมมติว่ามันจะมีโอกาสแบบสุ่มด้วยว่าถ้าเราโจมตีปั๊บแล้วมันจะโจมตีต่อแล้วโจมตีต่อแล้วก็แบบ คือแบบซัดป้าบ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 เลยอะแบบดีมาก ส่วนตัวลงมานะครับ ก็คือจะเป็นเนี่ยครับผมกิฟฟอนไฟนะครับกิฟฟอนไฟเป็นตัวลดเกจชั้นดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่คอยป่วน คือผมบอกเลยว่าตัวกิฟฟอนไฟตัวเนี้ย ผมแนะนำอย่างนี้เลยดีกว่า ผมเอาไปใช้ลง ดัน ไม่ใช่ดันสิ ดันก็ได้แหละ จริงๆ ส่วนหลักๆ ผมเอาไปลงหอ100ชั้นนะ เพราะว่ามันช่วยลดเกจศัตรูคือมันถึงจะลดแค่ 30% นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีตัว ลด speed ด้วยอ่ะ ก็คือถึงจะลดน้อย แต่ว่ามันจะมีตัวที่ลด speed ของฝั่งศัตรูด้วยถือว่าดีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ท่าที่2นะครับโจมตีตาม HP คือตอนนี้บอกเลยเจาะกะโหลก ยิ่งเกราะแตกนะครับ ยิ่งเจาะแรงครับบอกเลยตัวนี้คือแบบมีเพื่อนตัวอื่นนะ buff เกราะแตกให้แล้วตัวนี้จิ้มเข้าไปจึกเดียวครับ รู้เรื่องครับบอกเลยยิ่งเลือดเราเยอะเท่าไหร่นะครับ ยิ่งจิ้มแรงนะ แต่ว่ามันจะอาจจะเสียHP ของฝั่งเราส่วนหนึ่งนะครับ ในการจิ้มลงไปนะ การโจมตีแบบนี้ก็คือเป็นการแบบลด speed คือหลักๆ คือลด speed แล้วก็จิ้มแรงนะครับ ตัวเนี้ยบอกเลยดีมาก โอเคครับ ตัวต่อไปจริง ๆ มันจะมีตัวนี้อีกตัวนะครับ หัวหอม หัวหอมตัวนี้คือ damage ท่าเขาแรงมากเลยนะท่าสองของเขา หัวรี speed เฉยๆครับ ตัวนี้คือเอาไปใช้แบบแก้ขัดใน arena ก่อนนะ อย่างท่าหนึ่งเลยนะครับ ก็โจมตีธรรมดาครับ มีโอกาสติด หัวกะโหลกครับผม3 turn ก็คือเป็นหัวกะโหลกและเลข3นะ มันจะ burn ไป3รอบแต่ท่าที่2ก็คือเป็นตัวท่าแบบ ตีรุนแรงครับแบบไม่สนเกราะ คือตัวนี้ดีที่ว่ามันโจมตีแบบไม่สนเกราะ และส่วนท่าที่3นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม buff กับ เพิ่ม speed ให้พรรคพวกนะครับ แล้วก็ตัวเองก็จะกลายเป็นอมตะเพื่อที่มาใช้ท่า2ต่อนะครับ ผมก็ เป็นแบบ ต้องมีระดับขั้นนิดนึงกันใช้ท่า3มาก่อนแล้วใช้2ต่อเลยอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นจริงๆ ถ้าคนเล่นดีๆอ่ะ damage 5-6 หมื่นได้เลยนะ แบบ buff ได้สูงมาก โอเค ตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะแนะนำมาใช้นะ จริงๆ ตอนแรกแบบอันนี้ไม่ค่อยเฉยๆละไม่เอามาใช้ดีกว่า3ดาวจริงๆ นี่ตัวสุดท้ายไม่ใช่ตัวสุดท้ายสิเอาตัวนี้ก่อนละกัน ตัวแฟรงเกนนะครับผมแฟรงเกนตัวเนี้ย damage หลักๆนะครับ มาจาก การใช้ตัว def นะครับ ยิ่ง def แรงยิ่งต่อยหนักนะครับ อันนี้คือ บอกเลยว่าลูกศิษย์ไซตามะ นะครับ ไซตามะหมัดเดียวแต่ตัวนี้2หมัด ก็คือเป็นการต่อย2ทีนะครับ แล้วก็เป็นการ แต่มีโอกาสมึนงงนะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูไม่ติดเอฟเฟกก็คุณก็จะไม่ได้สิทธิ์ตีหนึ่งครั้งก็คือแบบกูต่อยจนกว่าจะติดอะบอกเลยครับ ต่อยจนกว่าจะมึน นะครับผมท่าที่2ก็จะเป็นการโจมตีทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีโอกาสลดแถบพลังโจมตีของศัตรูนะครับ 30% นะก็คือ ตัวเกรดนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ก็คือมัน skill มันขัดกันนิดนึงอะครับ มัน คือท่า2อะมันหวังผลจากเลือดสูงสุดและพลังป้องกัน แต่ว่าคือถ้าจะเล่นจริงๆอะเน้น def แล้วก็ ไอตัวด้านล่างครับที่รายละเอียดด้านล่างให้เป็น HP นะ ส่วนท่า3เนี่ยครับผมเป็นการรีด damage ครับแล้วก็จะทำให้ตัวเองคือต่อยจนหมดแรงอะครับแล้วมึนงง1 turn นะตัวนี้ครับถ้ามีตัว support ที่เป็น full buff นะครับ บอกเลยว่าใส่สุดนะครับจะใส่ไปเลยนะครับต่อยแรงมากนะครับคือ ดอกหนึ่งนี่คือ หายไปเลยครับผม full power punch นะครับผมแรงมากจริงตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวฮอกนะครับ ก็คือเป็นน้องกวางหรือน้องชอปเปอร์เราเนี่ยนะครับ เหมือนชอปเปอร์มากเลยตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็นตัวป่วนชั้นดีนะ ก็คือโจมตีสลับนะครับผมแล้วก็ให้ แถบการโจมตีกับเพื่อนที่ แถบน้อยที่สุดก็ถึงเหมือนกับดัน speed ขึ้นมาให้อ่ะคือตัวเนี้ย แล้วก็ตัวที่2นะครับ ก็เพิ่มแถบพับพวกให้เต็ม speed แล้วเพิ่มความเร็วให้อีก2 turn นะครับผมคือว่าดีมาก เป็นตัวดันเกจให้เพื่อนดีมากครับ ตัวนี้บอกเลย ส่วนท่า3นะครับ ถ้าถอดเอฟเฟกต์คูสองอย่างของพรรคพวกของเรา แต่อันนี้คือจะเป็น ต่อ1คนนะครับ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะ แล้วก็เป็น skill ติดตัวด้วยคือ แนะนำว่าให้ใส่ extra turn เลย แล้วก็ buff ก็เอาเป็นผสมผสมก็เป็น defense บ้างเลือดบ้าง HP บ้างนะครับ speed บ้าง คืออยากให้ speed บวกหลังสักประมาณ 80 ขึ้นจะดีมาก เพราะว่ามันจะได้ออกค่า skill ของท่า3บ่อยๆนะครับตัวนี้ โอเคก็จบไปแล้วก็สำหรับธาตุไฟนะ แล้วตัวอื่นก็จริงๆมันเฉยๆครับผมถ้าใครเอามาใช้ก็ได้นะครับ ลองแนะนำดูว่าตัวนี้ก็ดีนะครับอะไรก็ดีนะ แต่ผมว่าที่ผมใช้มาผมใช้แค่นี้ไง มาธาตุน้ำนะครับ ต่อไปธาตุน้ำนะมันก็เหมือนเดิมครับเฮลฮาวน้ำเฮลฮาวน้ำตัวนี้ดีครับมันมี skill ตัวดูดเลือดนะ เพราะธาตุ3มันเรียกพวกมา2โทนเหมือนตัว อนุกามิไฟเลย แล้วก็ธาตุที่2นะครับโจมตีก็คือมันจะเพิ่ม buff speed ให้นะครับ แล้วก็ท่า1ก็คือเป็นการโจมตีแบบ แล้วก็ดูดเลือดมาฝั่งเรา 30% ตัวนี้ก็ใช้เป็นแบบ ป่วนอะเรียกแบบพรรคพวกมาเยอะๆ ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้กับพวกดัน necro นะครับ พวกที่ต้องใช้ turn ในการโจมตีบ่อยๆ เพื่อให้โจมตีเข้า damage นะครับ ผมว่าแนะนำตัวนี้เลยนะ พอๆกับอนุกามิแหละ แล้วแต่ปรับออกมาใช้ แล้วก็แนะนำเป็น rune swift ด้วยแบบนี้ ตัวต่อไปนะครับ นี่ตัวนี้ครับการูด้าน้ำการูด้าน้ำนะครับเป็นนกน้อยนะครับคอยรักนะ ที่พอ up skill แล้วครับคุณนี้ดีเป็นการ โยน turn ได้ดีมากสำหรับตัว RTA หรืออันนี้ RTA บางคนเขายังเอาไปใช้เลยครับ ผมบอกเลย ก็ตัวนี้ ท่าที่1นะครับเป็นการโจมตีและติดมึนงงนะครับก็เฉยๆนะไม่มีอะไรแต่ท่า2นะเป็นการเพิ่มเกจให้เป้าหมายก็คือ1 turn นะครับก็คือเป็นการโยนเกจให้ฝั่งตรงข้ามและเพิ่มดาบให้ด้วยนะครับก็คือแบบเพิ่มปั๊บแล้วแบบเกจเต็มโจมตีได้เลยครับส่วนท่า3ก็เป็นการถอดเอฟเฟกต์ของศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็ heal ให้ 15% ลบ buff ด้วยโยน turn ด้วยคือตัวเนี้ย ในช่วงแรกๆอ่ะคือผมใช้ในช่วงแรกๆก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่ามันแบบ มันแทบจะทุกอย่างนะลบ buff heal โยน turn buff ดาบ เสร็จสรรพในตัวเดียวบอกเลยว่ายิ่งอัด speed เยอะๆครับผมคู่กับ Extra Turn Rune นะแจ่ม ส่วนตัวต่อไปนะครับตัวนี้จริงๆผมขอไม่แนะนำแล้วกันว่า Fairy มัน เป็นตัวเริ่มต้นอะเฉยๆนะครับไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้ครับผมตัว Inferno นะครับ Inferno คือดี เราบอกว่าดีที่สุดในการตัวโยน turn เลยครับเพราะว่าท่า3ของตัว Inferno นะครับจะเป็นการโยน turn ถึง 50% ซึ่ง โยนทุกตัว 50% ซึ่งถ้าเป็นแบบพวกที่แบบทั่วไปอ่ะเต็มที่ก็ 30นะตัวนี้จะเป็นตัวที่โยน turn ได้เยอะที่สุดแล้วบวกขีด้วย3 turn นะถือว่าเป็นตัวโยน turn ที่ดีมากส่วน skill 2-3นะครับผมก็เฉยๆนะมันก็แค่เป็นตัวป่วนอ่ะ แนะนำว่าถ้าไม่มีตัวโยน turn อ่ะ Inferno ตอบโจทย์นะครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับพีทน้ำจะบอกว่าเป็นกระสอบทรายในช่วงแรกๆชั้นดีนะครับไม่ต้องคิดมากครับพีทน้ำมันนะยืนเฉยๆยืนให้เขาตบตีเรานะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของท่า3ถ้าในกรณีฝั่งศัตรูโจมตีเราติดคีเราก็จะได้ buff เกราะเพิ่มขึ้น 20% ตาม HP เลือดของบอกยิ่งเลือดเยอะคือมึงจะตีก็ตีไปว่าท่า2ก็ฮิวได้ นี้ก็พอตีติดคีปั๊บเพิ่มเกราะปั๊บเลือดเยอะเพิ่มซ้อนเกราะเข้าไปอีกก็ ยืนให้เขาตีไปเรื่อยๆครับเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นี่ครับแม่มดตัวแม่มดตัวนี้ก็เป็นตัวโย turn ช่วงแรกอีกตัวหนึ่งนะเอาไว้ใช้เพราะว่าถ้า3ของเขาจะเป็นการเพิ่มเกรดให้ 20% เนี่ยครับว่าตัวอื่นเนี่ย20 30ทั้งนั้นเลยแต่มีตัวนู้นน่ะที่บอกได้ 50% แล้วก็ buff ดาบ buff พลังป้องกันคือตัวนี้ก็คือ perfect คือพร้อมโจมตีทุก ด้านทุกสถานการณ์นะครับ แล้วก็ท่า2นะครับจะเป็นการถอดเอฟเฟกต์1อย่างศัตรูนะครับแล้วก็ ทำเป็นคล้ายๆมันลบ buff ไปเลยอ่ะพูดง่ายๆลบ buff 1 turn นะครับก็ท่าส่วนท่า1ก็เป็นการค่าเพิ่มหัวกะโหลกให้1 turn อันนี้ก็คือเฉยๆนะครับหลักๆก็คือมันเพิ่มค่า3ของมันเนี่ยแหละและตัวนี้ก็คือตัว lead ของมันอ่ะเพิ่มพลังโจมตีในอาณาถึง 21% นะก็ถือว่าเยอะ เยอะมากเหมือนกัน ช่วงแรกนะเอามาใช้ดีครับผม ส่วนตัวอื่นผมว่า ผมจะไม่แนะนำนะเพราะว่าตัวผมเองไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อย่างเช่นอย่างตัวเนี้ยเอาไว้ก็ ดีครับเพราะว่ามันไม่ติด ค่าสถานะของลดพลังโจมตีนะแต่ว่าก็มันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อย่างตัว แฟรงเกนก็พอๆกันนะครับตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือนตัวแท้ง กันดีนะไม่ต้องทำอะไรยืนแท้งตะโกน ปล่อยคือแบบคล้ายๆเป็นเหมือนเป็นลูกน้อง ตัวพาลาดินน่ะก็คือยั่วยุให้เขามาตีเราแล้วเราก็ยืนนิ่งๆต่อยเพิ่มเลือดบ้างอะไรบ้างก็ได้ครับตัวนี้ โอเคมาธาตุลมแล้วครับผม ธาตุลมผมว่ามีไม่เยอะนะธาตุลมอ่ะนี่ตัวนี้ครับพิกซี่ น้องพิกซี่เราก็คือที่เป็นน้องพิกซี่ตัวนี้ครับก็จะกึ่งกึ่งกับตัว นักเวทน้ำเมื่อสักครู่นะครับนักเวทมนต์น้ำก็คือ จะเป็นการเพิ่ม buff แต่ว่าตัวนั้นเพิ่ม2แต่ตัวนี้เพิ่ม3ก็คือเพิ่ม buff โจมตีและพลังป้องกัน3 turn นะครับและท่า2จะเป็นโจมตีหมู่นะก็คือจะลด speed ให้ศัตรูนะครับ2 turn นะตัวนี้แนะนำว่าให้ใส่ rune stun นะครับเพราะว่าจะได้ใช้ผลของท่า2นะครับเพราะว่ามันจะได้ช่วยป่วนด้วยแล้วก็เพิ่ม buff ให้ด้วยนะครับส่วนท่า1เฉยๆตีฉลับอันนี้หวังผลบ้างได้บ้างไม่เป็นไรนะครับ ตัวเนี่ยครับผมก็เอาไปใช้ได้ชั่วคราวนะ แล้วก็ตัวนี้ครับผม หมีนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ครับ ตบ จุกครับบอกเลย นี่ครับน้องหมีเราคือท่า3นะครับเป็นการเพิ่มพลังป้องกันและโจมตี ใส่ศัตรูนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งโจมตีหนักนะครับผมส่วนท่า2นี่คือฟื้นฟูตัวเอง 30% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันคือท่า2เป็นการชูโรงไปหาท่า3เพื่อโจมตีอัดเข้าไปนะครับยิ่งเลือดเราน้อยยิ่งเราเลือดน้อยเท่าไหร่ยิ่งโจมตีมันแรงนะครับผมบอกเลยเพราะว่าบางคนแบบเอ้ยทำไมมันตีเบาจังคือตัวเนี้ยยิ่งเลือดน้อยยิ่งต่อยหนัก ก็คือต้องรอให้เลือดน้อยๆก่อนครับเราค่อยใช้ท่า3นะปล่อยให้มันแท้งไปก่อนแล้วก็แนะนำว่าให้เป็นรุนดูดเลือดนะเพราะว่าตัวเนี้ย ตีปั๊บแล้วก็เด้งเลือดกลับมาพอเลือดจะหมดปั๊บก็ตีท่า3ปั๊บแล้วก็เลือดเด้งกลับมาแล้วบอกว่าตีอย่างหนัก บอกเลย ส่วนตัวอื่น เดี๋ยวดูซิมีอะไรอีกไหมนี่ตัวนี้ขาดไม่ได้ครับผมกิฟฟินลมเป็นตัวชูโรงเพิ่มเกรดแบบ speed จ๋ามากบางคน บวกหลังนี่เกิน200อ่ะคือผมยังทำไม่ได้เลยเห็นไหมครับเพราะว่าตัวนี้เพิ่มแค่ 30% มีตัวนู้นแหละที่ได้ 50% เท่านั้นแล้วก็เพิ่ม buff speed ให้อีก2 turn ด้วยครับแล้วก็ท่า2นะครับจะเป็นการลด ตัว ค่าพลังโจมตีคือดาบหักกับเกราะแตก นะครับดีมากและท่า1ก็เหมือนตีลดฉลับก็คือ ตีตามความเร็วของพลังโจมตีของเราเองอ่ะก็ ไม่ได้แบบหวือหวามากแต่ก็พอแบบช่วย damage ได้นะครับเพราะตัวนี้แล้วก็หัวรีดตัวนี้เป็นหัวรีดพลังโจมตีของธาตุลมนะครับเอาไปใช้ลงพวกโกเลม B10 ได้นะเพราะมันเป็นธาตุน้ำก็ตัวนี้ใช้คู่ได้เลยนะครับผมตัวนี้จริงๆนะใช้ได้ยาวๆแล้วก็อัพขั้นเป็นขั้น3ได้อย่างเท่ครับบอกเลยอย่างเท่แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกได้อีกครับผม ฟื้นฟูเกจให้บวกเท่ากับว่าได้บวก 45% เลยนะครับคิดดูด้วยกัน ว่ามันแบบเพิ่มเยอะแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวอื่น ที่ผม สังเกตดูว่าผมก็เฉยๆกับมันมากนะจริงๆธาตุลม น้อยมากก็จะมีตัวเนี้ยครับผมตัวพิษลมนะก็คือธาตุ3ของมันนะฮิว แล้วก็ชุบชีวิตอะแต่ว่าชุบชีวิตตัวเดียวคือใช้แค่แก้ขัดอะ ผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ตัวอื่นก็เฉยๆนี่ตัวนี้ครับผม ขุนค้อนนะครับตัวนี้จะคล้ายๆกับ แฟรงเกนสไตน์ไฟที่ เอา buff ของ defense และทุบนี่คือทุบหัวแตกนะครับผมบอกเลยทุบหัวแตก คือทุบทีเดียวครับยิ่งเลือดเราต่ำกว่า 50% นะครับก็จะบวกยิ่งบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเนี่ย แรงมาก ต้องใช้เป็น buff คู่ครับส่วนตัวอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับเฉยๆ ส่วนครับส่วนธาตุแสงธาตุแสงนี่ผมรู้ไม่เยอะนะเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็อย่างตัวอันนี้ก็คือฮาปี้ แสงนะครับเป็นตัวเพิ่ม buff เหมือนกันเพิ่มแถบเกจให้ 30% หลักๆก็คือแค่เพิ่มแถบเกจเนี่ยแหละส่วนมากที่คนเขานำมาใช้เพราะว่าอย่าง skill 2อย่างเงี้ย ก็เป็นการโจมตีของธรรมดาก็ ไม่มีคือเขาเรียกไม่ติดเอฟเฟกต์อะไรอะท่าหนึ่งก็แค่เนี่ยใช้ท่าหนึ่งกับท่าสามเป็นหลักเพราะท่าสามมันเป็นการ ลด ตัวพลังป้องกันคือเกราะแตกนะ และส่วนนี้ครับการูด้าแสงการูด้าแสงนี้ตัวนี้มันจะได้มาในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเพิ่ม เกจเหมือนกับการูด้าของธาตุน้ำเลยนะครับเพิ่มแถบเกจแต่ว่าท่าสามของเขาจะเป็นการ ฮิว เพื่อนหรือไม่พูดผิดครับจะเป็นการชุบชีวิตเพื่อนที่ตายมาแล้ว1 turn แต่ถ้าในกรณีว่าในช่วงเวลานั้น cooldown อยู่หรือไม่มีตัวตายก็จะเป็นการฮิวให้พรรคพวกทั้งหมด 20% นะครับก็ตัวนี้เป็นก็เพิ่มตัวแบบถ้าถามว่าเล่นตัวนี้ดีกว่าตัว พิษลมนะพิษลมก็ไม่เฉยๆไม่ได้หวือหวาอะไรเลย โอเคตัวต่อไปนะขาดไม่ได้ครับอินุกามิแสงอินุกามิแสงนี่คือ สารพัดประโยชน์อะบอกเลยว่าตัวสารพัดประโยชน์ เพราะว่าอินุกามิแสงนะครับท่า1เกาะแตก ท่า2ตีลบ buff ท่า3 heal แล้วก็เพิ่มเกจให้ด้วย 30% heal แล้วเพิ่มเกจนี่หายากนะครับบอกเลยตัวเนี้ย ใช้ได้ทุกที่นะครับทุกดันได้หมดเลยนะครับลายสวยดีนะโคตรเท่เลยเว้ย ตัวต่อไปนะครับผมโกเลมแสงนะครับ ตัวโกเลมแสงตัวนี้บอกเลยอ่ะเห็นนิ่งๆแต่เจ็บนะจ๊ะบอกเลย เพราะว่าท่า3ของเขาครับ มันจะเป็นการเพิ่มปีกท่า2สีผู้ผิดเพิ่มปีกและเพิ่มพลังป้องกัน3 turn นะครับ ก็คือมันทำอะไรไม่ได้นอกจากลดเอฟเฟกต์อย่างเดียวและยิ่งตัวท่า3แล้วอ่ะ ยิ่งตีก็ยิ่ง อะไรนะความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตี1ครั้งจะไม่เกิน 21 หน่วย ปีสูงสุด ก็คือยิ่งตีแรงอ่ะยิ่งตีมันออกบ่อยอ่ะวันนี้ยิ่ง extra ผมใส่ extra turn อย่างเดียวเลยตัวเนี้ย คือตีมาตีกลับอะครับ ไม่โกงบอกเลย ส่วนท่าหนึ่งก็จะเป็นการโจมตีคลื่นนะ มีโอกาสติดมือด้วย และมีโอกาสยั่วยุศัตรูมาตีต่อด้วย แล้วก็ค่าเสียหายพลังทุกอย่างคือพลังป้องกันหมดเลยครับ ดีมากตัวนี้คือเอาไว้เป็นตัวกันใน arena ได้ดีเลยอ่ะ แล้วก็มาตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้พูดถึงไม่ได้เลยครับหมีแสง ช่วงแรกๆนี้มนุษย์หมีแสงนี่คือมันดีที่ว่าทุก turn ของการโจมตีของเขา มันจะเป็นการ heal ให้พรรคพวก 20% นะครับ ก็คือใส่ extra turn ใส่สุดไปเลยครับ และส่วนจริงๆ skill 1 skill 2อะที่มันยั่วยุอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ตีพลังสูงสุดจริงๆไม่มีอะไรเลย ตัวนี้คือเอาแค่ passive มันอย่างเดียวครับ หาช่วงแรกๆครับ มีตัวนี้ไว้ดีนะ ผมบอกเลยดีมากเลย คือถ้าเจอดันหมีเนี้ยผมแนะนำให้เก็บมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวหมาป่านะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะกับ arena มากนะครับผม เพราะว่าตัวนี้โจมตี หลาย turn มาก 4 ฮิตปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตายครับศัตรูตาย แล้วมีการ buff ให้พรรคพวกด้วยนะครับ ก็ buff ปู buff ต่างๆ เช่นแบบ buff ความเร็ว ฮิวนะครับผมดีมาก และท่าหนึ่งก็เป็นการ ลดเขาเรียกว่าอะไรครับห้าม heal 1 turn ด้วย มัน ทุกอย่างคืออันนี้คือแบบ มาในรูปแบบผมแบบว่า มาคนเดียวก็เจ็บอะมาคนเดียวได้หมดอะ โอเค ตัวต่อไปนะครับที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นักรบแสง นักรบแสงตัวนี้ครับ คล้ายๆเป็นตัว ช่วยแท้งให้เพื่อนนะครับ เพราะว่า skill passive ของเขาอ่ะจะเป็นการลด พลังการโจมตี 20% นะครับ ให้กับทุกตัวนะ แต่ว่าไม่ลดมันเองนะ คือยกเว้นมันเองนะครับ คือตัวนี้ก็คือแบบรับ เพิ่มแบบเกาะให้ครับ 20% แล้วก็ท่า2ท่า3นี่ก็คือจะเป็นการพวกป่วนนะ ก็คือลดดาบหัก2 turn แล้วก็ทำให้สร้างความเสียหายตาม HP ของก็คือตัวนี้ใช้เลือดอย่างเดียวอะหลักๆอะจะไม่ HP เลือดอย่างเดียวเลย ตัวนี้ก็มันลดเกรดดาบหักอะคือตัวนี้ก็คือป่วนใน arena ได้ดีครับผมดีมากเหมือนกัน ส่วนตัวอื่นก็ไม่มีแล้วนะ ตามคำแนะนำก็เฉยๆ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเป็นตัวพิเศษนะที่ผมแบบ เสียดายอะหาไม่ได้อะ หาไม่มีแล้วอะตัวเนี้ย แล้วก็ส่วนมีอีกได้ลืมไป ราชินีแฟรี่ตัวนี้ดีมากนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวพิเศษที่ นานๆเดี๋ยวมันคงมีกิจกรรมมาเรื่อยๆแหละเพราะแรกๆผมก็ไม่ได้เก็บเพิ่ม speed ให้ 10% แต่ ไอตัวนี้ก็คือเป็นการ buff เกราะกับ buff ปีกแล้วก็เพิ่มเลือดให้ด้วยนะครับ ทุกอย่างคือ perfect หมดอะ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับผมตัวนี้ก็คือโอ้ยคนอื่นเขาเอามาใช้เยอะแยะใน RTA นะ มัน เน้น speed เร็วมากอะตัวเนี้ยโจมตีก็แรงด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว Cloud Girl Cloud Girl แสงนะครับ ดีนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ยิงเจาะเกราะแรงนะครับ ไม่สนเจาะเกราะนะ ยิงแล้วลดเกจด้วย เป็นเอฟเฟกเพิ่ม กดเอฟเฟกทุกอย่างคือป่วนได้ดีมากครับ ตรงนี้นำไปใช้ได้ช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าต้องหาในดันนิดนึงนะเพราะมันหายาก มาถึงธาตุสุดท้ายครับผมธาตุมืดนะครับผม ตัวนี้ก็ธาตุมืดผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่า อ่ะที่ผมใช้จริงๆก็จะมี เนี่ยครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยมันปรับ rate ให้มันจนตีแรงขึ้นนะครับผมก็ตีแผลคือตึ๊ดๆอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ เป็นเวลา2 turn ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 50% ต่อเอฟเฟกต์ลดพลังทั้งหมด ยิ่งเอฟเฟกต์หัวแดงเยอะเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ยิ่งตบแรงเท่านั้นครับผมบอกเลย ตัวนี้เป็นตัวคิวชั้นดีครับ คือยิ่งปรับตบปรับตบ ใช้คู่กับต้องใช้คู่กับตัวที่แบบเพิ่มค่าความเสียหายเยอะๆ เช่นแบบหัวกะโหลกเกราะแตก เพิ่มเกราะอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้ยิ่งจะตีทำให้ตีแรงมากเลย ส่วนเยตินี่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเยติมันเป็นตัวที่เอาไว้ ฟิวชั่นเฉยๆนะ ก็เฉยๆก็เลยไม่ค่อยได้นำเท่าไหร่ แล้วส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเนี่ยครับอเมซอนไฟนะ เอออเมซอนแตะอเมซอนมืดพูดผิด ท่าสามของเขาอะครับ บอกว่าตีแรงมากนะครับ ก็คือยิงเข้าไปแบบ แล้วก็คือข้อดีคือถ้าฝั่งตรงข้ามมีมอนที่ ชุบชีวิตนะ ถ้าโดนอเมซอนยิงเข้าไปครับ จะไม่ชุบเด็ดขาดนะครับ เป็นการแบบ กบทางเลือกของศัตรูนะ ก็คือบางคนเขาบอกเอ้ยชุบมึงยิงแดงกูชุบได้ไม่เป็นไร แต่เจอเข้าไปปั๊บ หลับยาวครับบอกเลยลงหลุมไม่มีทางตื่น แล้วก็จริงๆ ไอ้ตัวเนี้ยผมชอบเป็นตัวพิเศษเลยนะ ผมชอบมากเลย คือตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่ยิงสุ่มคล้ายๆกับตัวอินุกามินะครับ ก็คือท่าสามของเขาอะครับ จะถอดเอฟเฟกต์ของศัตรูนะครับ แล้วก็เพิ่มเกจ ของตัว เพิ่มดาบอีกเพิ่ม power ให้3 turn นะ แต่ท่า2ของเขาครับยิง2ดอกแล้วมีโอกาส 30% ที่จะมีการโจมตีต่อ หาก HP ของศัตรูสูงกว่าจะมีโอกาส 50% ในการโจมตีต่อเนื่อง ก็คือตัวนี้ยิ่งเลือดน้อยกว่าศัตรูก็ยิ่งยิงตีแรงนะครับ ได้ ไม่สนด้วยครับ ไม่สนเกราะด้วย ตัวนี้ท่า1ท่า2เนี่ยบอกเลยว่าไม่สนเกราะ คือยิงท่า3จริงครับ แต่ว่ามันใช้ skill ของท่า2นะ ไอ้ท่า1ไอ้ทุอุ้งหัวละ ยิง skill ของท่า2แต่พอต่อเนื่องมันจะยิงท่า1เท่ากับว่ามันยิงแบบไม่สนเกราะก็คือ คือถ้าอัพ rune ดีๆผมบอกเลยว่าตัวนี้ perfect มากยิงแรงมากเลยครับตัวนี้ เป็นตัวที่ผมชอบพิเศษนะแล้วก็ตัวนี้เป็นนี่ครับมัจจุราชมืดคือแบบ ลุคมันเหมาะมากอ่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มหัวกะโหลกนะครับผมเพิ่มแบบยับยับอ่ะท่าหนึ่งก็คือเป็นการ เพิ่มโอกาสตกมาเป็น stun นะครับแต่ท่าสองนะครับเพิ่มมีโอกาส 80% ที่ตอนนี้2 turn ก็คือเป็นเพิ่มหัวกะโหลก2 turn ไปยิ่ง extra ยิ่งบ่อยๆนะครับเพราะว่า <coughs> ลดค่าของตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเพิ่มอัตราครับอีก ของเนี่ยก็คือเท่ากับว่า เพิ่มความเสียหายต่อเนื่อง 100% <coughs> โอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย <coughs> ส่วนท่าหนึ่งไม่ไรครับก็แค่เพิ่มถ้าหาโจมตีตายก็เพิ่ม turn ตัวนี้ มันไม่เหมาะกับการที่เอาไว้เป็นสาย damage อยู่แล้วก็คือใช้ท่าสองเนี่ยคือท่าหลักเลยสำหรับคนที่ยังหาแบบตัวที่ ลงหอที่แบบต้องลดเลือดของศัตรูเยอะๆไม่ได้ครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเอามาใช้ได้ดีเลยครับผมยังใช้อยู่เลยทุกวันนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับช้างมืดช้างมืดเป็นตัวที่เพิ่ม turn กับตัวเพิ่มเกราะแล้วก็ heal ได้นะครับเพราะว่าท่า3ของเขาจะเป็นการสร้างความเสียหายทั้งหมดแล้วก็ลดเกรด 35% นะแล้วก็ถ้าในกรณี เพิ่มความเสียหายเข้าไปอีกก็จะได้ตีแรงแต่จริงๆมันไม่ได้เหมาะกับพลังโจมตีหรอกจริงๆตัวนี้ที่เพิ่มความเสียหายเนี่ยเพิ่มอีก 25% ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเท่าไหร่แต่ท่า2เป็นการ heal แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน2 turn นะครับตามที่ผมยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ยิ่ง heal แรงแหละแต่ตัวนี้เอาไว้เป็นแบบตัวรับชนแทนเฉยๆนะครับดีแต่ท่าหนึ่งก็คือเป็นโอกาสติด passive ยั่วยุ1 turn นะครับคล้ายๆเหมือนเป็น ตัว berserk อะยั่วยุให้มาตีฝั่งเรานะครับก็ข้อดีเหมือนกันตัวนี้ โอเค ถ้าดูจากลักษณะที่ผมเอาแนะนำไปก็ ไม่ค่อยได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าลองนำไปใช้แล้วปรับปรุงแล้วกันว่าชอบตัวไหนบ้างนะครับผมก็ ถ้ามีกิจกรรมอะไรในไกเดี๋ยวผมจะมีการ present ให้ทราบนะก็ โอเค มาถึงขั้นนี้แล้วก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับถ้าผู้ชมนะครับดูนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแนะนำอะไรคือผมพูดผิดก็ไปเยอะเหมือนกันนะถ้าอยากจะแบบเอ้ยตรงนี้ผิดตรงนี้หน่อยก็แนะนำกันได้นะครับผมยินดีกลับไปแก้ไขนะก็อยากทำช่องเรื่อยๆนะครับมีความสุขกับการได้ทำนะครับผมแต่ว่าผมจะมีความสุขมากกว่านี้ถ้ามีคนได้ดูนะครับผม โอเค ถ้ามีกิจกรรมอะไรต่อไปเดี๋ยวจะมีการเปิด scroll เหมือนกันนะผมกำลังเก็บอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ แนะนำตัวละคร ตัว4ดาวนะครับแล้วก็จะมี5ดาวที่ ถ้าได้แล้วจะใช้อะไรบ้างนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เยอะมากครับผมก็มีผมก็ บอกเพื่อนเรื่อยๆแล้วกันโอเคถือว่าเป็นการแบบบอกเพื่อนต่อเพื่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมยังไงมาเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากช่อง CRAZY BEAR TV ด้วยครับผมสวัสดีครับ